สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพา FC มาตามแนวทางเลขลาววันนี้ค่ะ ลาววันจันทร์ที่ 23 กันยายน 2567 นะคะ คลิปนี้มัดรวม 3 สำนักในคลิปเดียว จังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังที่ดีที่เด็ดแนวทางดีๆในคลิปนี้เนาะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะซอยกดไลค์นะคะซอยกดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วใครยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดไว้ด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละวันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันดีกว่าว่า 3 สำนักในคลิปนี้มีใครบ้างนะคะ แล้วเพิ่นปล่อยแนวทางดีๆอีหยังมาฝากเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะมาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่ 2 แล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเซียนส่องก็ได้ลงไปแล้วสำหรับบทสัมภาษณ์แนวทางลาวบวกน้อยนะคะ ของผู้เฒ่านำโชคเนาะหรือว่าพ่อเซียนสุระเมืองอุบลนั่นเองนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับพ่อนะคะเซียนส่องลงคลิปให้แล้วเนาะฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาน้ำแน่นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะพามาตามต่อในส่วนแนวทางลาววันนี้ค่ะ คลิปนี้มัดรวม 3 สำนักในคลิปเดียวเนาะก็จะมีแนวทางของอาหลงค่ะเซียนโคราชค่ะ แล้วก็ปู่618ซุ่มเงียบนะคะ ช่วงนี้แต่ละเซียนแต่ละสำนักกำลังเดินดีเด้อคุณพ่อคุณแม่งวดที่ผ่านมานะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะผลสลากนะคะหวยลาวนะคะ ออกไปที่ 508644 นะคะ เป็นผลเฮ็ดให้นะคะ แนวทางของอาหลงนะคะ เข้าไปเต็มๆนะคะ นี่ของอาหลงคุณพ่อคุณแม่ นี่เลยนะคะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้ง 8 มาทั้ง 4 นะคะ แล้วก็โตจับคู่เข้าไปที่ 86 ล่างตรงๆเลยนะคะสำหรับแนวทางของอาหลงเนาะถ้าได้เดินก็เดินยาวอยู่นะคะน่าจับตามองในงวดมือนี้มากๆนะคะ ส่วนปู่ซุ่มเงียบนะคะก็คือที่เด็ดของปูเนาะสำหรับตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดนะคะ ฟันเม็ดเดียวนะคะ เดินมายาวแล้วนะคะ แล้วก็เลขติดกับเขาเลขวิ่งกับเขานะคะงวดที่ผ่านมาฟันไปที่ 4 เลขบนออก 44 นะคะ ของปู่ก็เข้าเต็มๆนะคะ ในส่วนเซียนโคราชนะคะ เข้าไปที่ตัววิ่งนะคะก็คือวิ่ง 4 เนาะแล้วก็โตจับคู่นี่ เข้าไปที่50นะคะ50เป็นในส่วนเลขล่าง6ตัวนะคะคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่นะคะเลขล่าง6ตัวนี้จะเป็นในส่วนพื้นที่อีสานใต้นะคะเพิ่นจะนับ2ตัวแรกของรางวัลค่ะนะเป็นเลขล่างนะคะคุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนก็จะบ่ฮู้เนาะก็สิว่าเอ้าเซียนส่องมันถือเลขล่างตรงใดน่ะเลขล่างมัน บ่แม่น50นี่ปัจจิวาอีกละนะคะบางพื้นที่นะคะบางพื้นที่ก็เอา2ตัวแรกเป็นเลขล่างนะคะบางพื้นที่ก็เอา2ตัวกลางเป็นเลขล่างเนาะก็อธิบายให้กันฟังสักนิดนึงนะคะ ที่ผ่านมาแล้วกับผ่านไปนะคะเบิ่งให้เป็นแนวทางนะคะเฮามาลุ้นมื้อนี้ดีกว่าคุณพ่อคุณแม่ลาววันจันทร์ที่23กันยายน2567นะคะมาเบิ่งกันว่าแต่ละแนวทางนะคะ แต่ละสำนักเนาะเพิ่นปล่อยที่ดีที่เด็ดอย่างมาฝากเฮานะคะ เริ่มสำนักแรกนะคะมาเริ่มกันที่แนวทางของอาหลงกันเลยนะคะ ในส่วนเลขลาวมื้อนี้นะคะอาหลงเด่นวิ่งไปที่9กับ7ค่ะ จับคู่มานะคะ มี93 94 95 73 74 75กันไปที่13 14แล้วกัน15ค่ะส่วนข้างล่างนี่เม็ดเดียวนะคะใครอยากได้แขนๆค่ะนะจัดไปเลยว่าสั่น97เม็ดเดียวนะคะโตเน้นโตเด่นของอาหลงก็คือ93 94 95และก็97นี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ถ้าผู้ใดว่าตัวเลขมันหลายนะคะอยากได้แบบ คัดเน้นๆนะคะก็เลือกเอาตัวที่อาหลงวงกลมมากก็ได้คือกันนะคะลองพิจารณาดูเนาะ ก่อนอื่นแคปหน้าจอได้เลยค่ะเดี๋ยวสิพาไปต่อสำนักที่2ค่ะคุณพ่อคุณแม่1 2 3 4 5 7 8 9 10โอเคแล้วเนาะเอาลงก่อนปวดแขน <laughs> จอบตั้งสิปวดแขนได้นั่งอันนี้มาสั่นแมนอีหลีนะคะหนูก็ว่าจังสั่นละ เอาต่อสำนักที่2นะคะมาต่อกันที่แนวทางของเซียนโคราชค่ะ ลาววันนี้นะคะเซียนโคราชเด่นวิ่งรูดไปที่3กับ6ค่ะ ของวงกลมนะคะเน้นหนักไปที่เลข3นะคะ จับคู่มากนะคะมือนี่เซียนโคราชเน้นมาให้เลยโตได้สิไปบนโตได้สิไปล่างนะคะเพราะว่าเซียนโคราชเขียนกำกับมาบอใบไม้ว่าสั่นเซียนซองคิดว่าน่าจะแปลว่าบนนะคะ สำหรับบนนะคะเซียนโคราชให้มาก็มี37 36 30 31 34 39พร้อมวงกลมเน้นหนักไปที่เลข36กับ30นะคะ ส่วนเลขล่างนะคะรอจุดนะคะเซียนส่องคิดว่าน่าจะเป็นล่างนะคะเซียนโคราชให้มากก็มี83 86 80 81 84 89ค่ะ เน้นนักวงกลมมาให้นะคะเน้นไปที่เลข86 80และกับ89เนาะในส่วนล่างนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าตัวเลขมันหลายนะคะกะเอาแต่โตเซียนโคราชนะคะวงกลมไว้ให้ก็ได้แต่ว่าเซียนซองบอกว่าถ้าเกิดว่าสิเลือกเอาแค่หาหางที่เพิ่นวงกลมนี้เนาะกะติดทั้งบนทั้งล่างไว้น้ำแน่นะคะลองพิจารณาดูนะคะ แล้วก็ฝากลักลอยมานะคะมื้อนี้เซียนโคราชฝากมามีเลข0เลข9เลข4เลข6นะคะวงกลมไปที่เลข0กับเลข9เนาะในส่วนหลักร้อยนะคะ จับ3ตัวมา3หางแล้วก็4ตัวอีก2หาง เลข3ตัวก็มี0 3 6 9 3 6 9 3 0ส่วนเลข4ตัว8036แล้วก็8936ค่ะ มือนี้พิเศษกว่าเก่านะคะเซียนโคราชมีเลขพิเศษมาฝาก หางเดียวแคนๆนะคะเขียนมาว่าเป็นเลขพิเศษนะคะ ก็คือเลข35ค่ะ พร้อมกำกับว่าบอจุดรอจุดนะคะเซียนซองคิดว่าน่าจะเป็นบนเป็นล่างนะคะถ้าไผมักในเลขตัวนี้ก็ใส่บนล่างไว้ด้วยก็ดีนะคะ อ้าวแคปหน้าจอค่ะคุณพ่อคุณแม่แนวทางเล่ามือนี้ของเซียนโคราชนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ยกโดนแล้วนะ <laughs> ปวดแขนอีกแล้วนะคะอ้าวก่อนสิเบิงสำนักสุดท้ายนะคะขอพาคุณพ่อคุณแม่มาชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนฝากแน่นะคะสำหรับผู้ใดสนใจนะคะอยากได้ตัวซอยดีๆเนาะไปซอยในเรื่องฝาเรื่องกะเรื่องจุดด่างดำนะคะผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้านะคะมีหนามองคล้ำอยากหน้าขาวอยากหน้าใส อยากเฮ็ดให้เจ้าของดูดีนะคะมีออร่าเว้าง่ายๆเนาะผิวหน้าดีนะคะเฮ็ดให้อิหยังดีๆเขามาหาเฮาคุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่า ใบหน้านะคะเป็น ประตูแรกแห่งการรับทรัพย์ว่าซั่นเพิ่นว่าได้ยินมานะคะจากไผเว้าเพิ่นก็เว้าต่อกันมาหนูก็บ่ฮู้กันว่าไผเว้าแต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะที่ถ้าเกิดว่าเรามีใบหน้าที่สดใสนะคะ มีหน้าที่ผ่องใสเขาเอิ่นว่าโงเฮงค่ะนะเว้าเป็นภาษาที่เข้าใจกันเนาะโงเฮงดีนะคะสิ่งดีๆก็สิเข้ามาเซียนซองคิดว่าแบบนั้นนะคะใครสนใจนะคะนี่ละกระปุกน้อยๆนี่ละคุณพ่อคุณแม่ซอยได้นะคะทาง่ายๆเลยเป็นครีมตัวเดียวนะคะทาแค่ก่อนนอนเท่านั้นนะคะใส่ง่ายๆใส่รวมกับตัวอื่นได้นะคะขอแค่ก่อนนอนอย่าลืมโบกตัวน้อยๆนี่เข้าไปช่วยได้หมดทุกอย่างทุกปัญหาที่กล่าวมาเมื่อกี้เลยนะคะและกับประชาสัมพันธ์แน่นะคะผู้ใดอยากสั่งเนาะเซียนซองบอมีปลายทางเด้อคุณพ่อคุณแม่แต่การันตีเลยนะคะ ถ้าสั่งปุ๊บนะคะออกโอนอปุ๊บนะคะ 2-3 วันได้รับของแน่นอนนะคะเซียนซองเอาเจ้าของเป็นการันตีเลยเพราะว่าอีหยังเพราะว่าหนูเป็นคน รับออเดอร์เองตอบลูกค้าเองตอบคุณพ่อคุณแม่เองนะคะแพ็คเองส่งเองนะคะ ควบคุมเองหมดทุกอย่างถ้าเกิดว่าสั่งแล้วภายใน3มื้อบ่ได้รับของนะคะหลังจากที่หนูตอบกลับไปว่าส่งให้มื้อใดเนาะนับไปอีก 2-3 มื้อถ้าบ่ได้รับของหนูส่งให้ใหม่อีกเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะอยากให้ทุกท่านนะคะเกิดความ เชื่อใจก่อนค่อยติดต่อมาก็ได้นะคะจักหนูสิว่าจังใดบางท่านบางคนเพิ่นกะบ่ได้โทษเพิ่นนะคะที่เพิ่นย่านถูกหลอกเนาะเพราะว่าช่วงนี้กะมิจฉาชีพก็หลายนะคะแต่ว่าหนูนะคะเฮ็ดคลิปอยู่ทุกมื้อนะคะอยู่ช่องบุญนำโชคนี่ล่ะ เห็นหนูทุกมื้อทุกมื้อมื้อละ2 3 4 5คลิปนะคะกะคือสิบ่หนีไปไสดอกในราคาหลักร้อยนี่นะเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ผู้ใดเชื่อใจมั่นใจกะคอยติดต่อมาก็ได้ก็ฝากไว้นำแน่นะคะ โอเคนะคะต่อแนวทางกันต่อเนาะ ปิดท้ายนะคะสำนักที่3มาปิดท้ายกันที่แนวทางของปู่ซุ่มเงียบค่ะ ในส่วนเลขลาววันนี้นะคะปู่ซุ่มเงียบ ฟันโตวิ่งโตลูดเม็ดเดียวคือเก่าเหมือนเดิมนะคะวันนี้ฟันวิ่งรูดไปที่9เม็ดเดียว บาทที่นี้เลขติดนะคะมือนี้มีเลข5เลข4เลข9นะคะ ฝากจับเป็นเลข3โตมา1หางแข็งๆ ปูจับมามี8 9 5ว่าสั่น บาทที่นี้นะคะเลขจับคู่นะคะ มือนี้หน่อยแห้งคุณพ่อคุณแม่ปูจับมาให้แค่4หางเท่านั้นนะคะมี39 89 59และกับ92 4หางยังบ่พอนะคะเน้นหนักเป็นพิเศษไปที่เลข89แล้วก็เลข92นั่นเองค่ะ ลองพิจารณาเบิ้งนะคะเว้าถึงเนาะโตวิ่งโตลูดนี่ก็ลืมตัวหลักปูฝากมากนะคะ เน้นวิ่งลูดแล้วจะรอดคือเก่าเหมือนเดิมคุณพ่อคุณแม่อ่ะจังใดก็ลองเบิ่งนะคะมักน้ำกระจัดขัดกระพานคือเก่านี่ละเนาะ พิจารณาดูนะคะ โอเค นะคะชัดเจนครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะรวมแนวทางลาว3สำนักนะคะการสรุปว่า เซียนส่องนะคะหรือว่าทางช่องบุญนำโชคนะคะนำเสนอแนวทางลาวมือนี้คุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณา4สำนักด้วยกันนะคะอยากให้ทุกท่านดูให้ครบทุกสำนักนะคะจะได้วิเคราะห์ถึงเนาะว่ามือนี้นะคะเลขลาวโตได้เป็นตะผ้าเฮาโชคเฮาหมานนะคะจังใดแรงนี้นะคะเจ๊ซองก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เลือกหยิบจับไม่ว่าจะเป็นลาวหรือนอยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะลงทุนแนวทางเอียงไว้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคเฮงโชคหมานกันทุกคนนะคะและก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเจ๊ซองจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปถัดไปนะคะตามต่อแนวทางรัฐบาลไทยค่ะวันนี้เด็ดๆทั้งนั้นนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ขอจบไว้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ